Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม 2021 ซีรีส์ Advent การเดินทางสู่คริสต์มาส วันที่ 11 เมื่อเราตอบตกลงกับพระเจ้า ในพระธรรมลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 38 บอกกับเราว่า มารีจึงกล่าวว่า นี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน แล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไป สำหรับหลายคนแล้วการตอบสนองของมารีอาจทำให้ฟังดูเหมือนว่าการทรงเรียกของพระเจ้าเป็นเรื่องง่าย เมื่อทูตสวรรค์แกเบรียลบอกว่าเธอกำลังจะให้กำเนิดพระบุตรของพระเจ้า มารีก็ตอบสนองด้วยการตกลง ยอมจำนนและทำหน้าที่ของเธอในแผนการของพระเจ้าทันที แต่อะไรทำให้มารีตอบตกลงเช่นนั้น ในเมื่อไม่มีอะไรเป็นหลักประกันเลยว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นเรื่องดี ในฐานะหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่กำลังมั่นหมายจะแต่งงาน เป็นไปได้ไหมว่ามารีทราบดีว่าการตั้งครรภ์ให้กำเนิดและเลี้ยงดูพระเยซูจะเป็นงานที่ยากแค่ไหน ความมั่นใจเดียวของมารีจึงมาจากพระคำของพระเจ้าที่ตรัสผ่านทูตสวรรค์ และนั่นก็เพียงพอที่จะทำให้เธอตอบตกลง say yes กับพระเจ้า ในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อที่7บอกกับเราว่า เพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญ ศักดิ์ศรีและเกียรติ ในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ อัครทูตเปโตรได้บอกว่าความเชื่อแท้ของเราจะได้รับการเปิดเผยผ่านบททดสอบต่างๆที่เราเผชิญ บ่อยครั้งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราวางใจพระองค์ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่สะดวกสบาย แล้วก็หลายครั้งก็เป็นสถานการณ์ที่ดูเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเรา แต่จะมีกี่ครั้งที่เราจะตอบสนองเช่นมารี หลายครั้งเรากลับปล่อยให้คำถามและก็ความสงสัยเข้ามาขัดขวาง สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาจะทำงานในเรา และผ่านชีวิตของเรา เราอาจต้องการที่จะเติบโตไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ เพื่อรับศักดิ์ศรีและเกียรติร่วมกับพระเจ้า แต่อย่าลืมว่าในกระบวนการของพระเจ้านั้น เราจำเป็นต้องยอมจำนนและก้าวผ่านการทดสอบด้วยไฟ เช่นเดียวกับทองคำ พระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อที่ 20 เพราะว่าพระสัญญาต่างๆของพระเจ้าล้วนแต่เป็นจริงโดยพระเยซู เพราะเหตุนี้เราจึงพูดว่าอาเมนโดยพระองค์ ซึ่งเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า มารีเองคงไม่สามารถเข้าใจถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ เมื่อเธอตอบตกลง say yes กับพระเจ้า แต่มารีรู้ว่าเธอวางใจในพระองค์ และผลลัพธ์ก็คือพระเจ้าทรงนำพระเยซูมาบังเกิดในโลกผ่านมารี นำการให้อภัยและการคืนดีมาสู่เราทุกคนในวันนี้ ในฤดูกาลคริสต์มาสนี้ ให้เราได้ใคร่ครวญผ่านการตอบสนองของมารีต่อแผนการของพระเจ้าในเรื่องการบังเกิดของพระเยซู วันนี้อะไรคือความท้าทายที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจของเรา อาจจะเป็นการคืนดีและซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่เคยแตกหัก หรืออาจจะเป็นการก้าวไปข้างหน้าด้วยความเชื่อ ในแผนการที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในใจของเรา ให้วันนี้เราเข้มแข็งและกล้าหาญ เพราะเรารู้ว่าเมื่อเรา say yes กับพระเจ้าในความเชื่อ ผลลัพธ์ที่รอคอยเราอยู่อีกฟากหนึ่งนั้น จะยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้แน่นอน ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 1-2 บอกกับเราว่า แต่บัดนี้ยาโคบเอ๋ย พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างท่าน อิสราเอลเอ๋ย พระองค์ผู้ทรงปั้นท่านตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า และเมื่อข้ามแม่น้ำ มันจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าเดินผ่านไฟ เจ้าจะไม่ถูกไหม้ และเปลวเพลิง จะไม่เผาเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ อะไรคือความท้าทายที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจของเราวันนี้ เราจะตอบสนองพระเจ้าเช่นไรในการทรงเรียก ให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาที่รัก เราขอเชื่อวางใจว่าน้ำพระทัยของพระองค์นั้นสมบูรณ์แบบและดีที่สุดสำหรับเราเสมอ ขอน้ำพระทัยของพระองค์อยู่ในหัวใจของเรา ให้สิ่งที่พระองค์ปรารถนาเป็นความฝันและความต้องการของเรา เราขอบคุณสำหรับตัวอย่างชีวิตของมารีที่เชื่อวางใจในพระองค์ แม้ท่ามกลางความไม่แน่นอน และความกังวลมากมาย ขอให้ถ้อยคำของพระองค์คือความมั่นใจและหลักยึดเดี่ยวในชีวิตของเรา ขอทรงประทานสติปัญญา ความกล้าหาญและความเชื่อ เพื่อเราจะสามารถตอบตกลง และพร้อมจะก้าวไปในแผนการที่พระองค์ทรงมีสำหรับชีวิตเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน